สวัสดีครับ ผมนายเรแกนภาษีผู้สำเร็จการอบรม โครงการพัฒนาทักษะเฉพาะ ของแรงงานอิสระยุค สี่จุดศูนย์ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรผลิตภัณฑ์ปูนปั้นเพื่องานประดับ โดยวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยม ชมผลงานและผลิตภัณฑ์ปูนปั้นในรูปแบบต่างๆ ที่ผลิตออกมาเพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้า เช่น โต๊ะนั่ง ไม้เทียม กระถางปลูกต้นไม้ ที่ใส่ปากกาดินสอ ซึ่งตอนนี้มีออเดอร์ ซื้อเข้ามาจำนวนมาก จากการฝึกอบรมโครงการพัฒนาทักษะ เฉพาะของแรงงานอิสระยุค สี่จุดศูนย์ หลักสูตรผลิตภัณฑ์ปูนปั้น เพื่องานประดับในครั้งนี้ จะทำให้ผมมีความรู้และทักษะในการก่อสร้าง ผลงานพร้อมทั้ง ได้รับ เครื่องชุดเครื่องมือทำมาหากินก่อสร้าง เกิดรายได้เพิ่มขึ้นจากการ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ปูนปั้นเหล่านี้ จากเดิมประมาณเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท เพิ่มขึ้นเฉลี่ยเดือนละ หกพันเจ็ดร้อย บาท ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้
กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ชื่อนี้มีแต่ให้ เฮ้